อันนี้อีหยัง ปลาหยัง
เออเนาะ ปลาโดอะ
ปลาโดใหญ่
เฮ้ย ปลาโดเหรอ เฮ้ย ปลาโด
ได้ปลาโด มื้อนี้บ่ได้ปลานิล
ปลาโด โชคดีแท้ ปลาโด
นี่มาถ่ายเอาปลา
สายพันธุ์กับตัวนั้น
มันเปิดเพลงอะไร เพลงบ่ ซุมสดๆ นี่สิตากแดด ตากแดดแล้วก็เฮ็ดเป็นแพ็ค ใส่ถุงเป็นแพ็ค
ปลากระโดด อุ้ย น้องก็แตก
ยุงเป็นก้ออยู่ห้องเอื้อยนั่น
ไปเลยพี่ละพี่
เอาไปทางเดียวอ่ะ
มาถ่ายเอาแม่ครัวปลา ปาดหัวปลา